คนอีสานรูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิง สวัสดีน้องแนส คืองามแท้ ฮัลโหล ได้ยินบอ
ฮัลโหลครับผู้ชายครับ
ผู้ชาย เอารูปผู้ใดมา
รูปผมนี่แหละพี่
เอ้า มึงไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
ผู้ชายครับพี่
กูบอก <laughs> มึงโกหกกูปะเนี่ย กูเรดาร์ผิดได้ไง
เรดาร์พังเหรอพี่
มึงจะหน้าหวานอะไรขนาดนั้น
พี่เอาเฟซผมไปดูไป
เอาเฟซมึงมาดู เอามา กูหลงรักมึงไปแล้วนะแว็บแรกไอเวน
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
นี่มาแล้ว เอ้ย เอ้ย เฮ้ย กูเตะใครวะ วอนซะแล้ว ขอวาร์ปหน่อยได้ปะพี่อยากส่องวะ พี่สนใจหนูวะ เป้า ดูรูประยะไกลนู กูไปเล่นเกมแล้ววันนี้ รัฐบาลใช้สมองหรือส้นตีนคิด <laughs>
แล้ววันนี้พี่ต๋องไม่มาเหรอคะแอดวี
พี่ต่องไม่มาเหรอ อยากเล่นพี่ต่องไหมล่ะน้องดีมอยากเล่นไหมล่ะ อืมดูขำนี่แบบอยากจะเห็นหน้าตอนขำจริงเลยอ่ะ <laughs> เคลียร์คลิปนะ อันติไวๆนะคิกซี่
One's the real me.
เหี้ยทำทำไมวะอูท่าโอ้โหไอ้เหี้ยผมกด ผมกะจะให้ท่าสองลีอีกทีเหมือนควายเลยถอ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 ยผีเสื้อไปที่คลิปเจบีเจบี โอ้ยขวดแม่มึงเอ้ยแตกจ้อย สิบสองนาทีเองไอ้เหี้ย หัวร้อนเลยสัตว์กูหัวร้อนเลยกูหัวร้อนเลยกูขอตีเดิมเลยกูร้อนเลยเปลี่ยนแม็กเอาไปกูขอตีเดิมถ้าแต่เกมนี้กูจะจับทำเมียให้หมดเลยเกมเนี้ย ช่วงนี้คนดูมันจะน้อยหน่อยนะครับทุกคนก็ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมเราจะให้เกมแรกให้เป็นขอเป็นคนอีสานละกันเอาคนอีสานสี่คนเข้ามาแล้วว่าวลาวเป็นนะว่าวอีสานเป็นนะเราจะให้เล่นหรือว่าคนสปปลาวก็ได้นะครับคนอีสานรูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิงสวัสดีน้องแนสแนสด้วยครับสวัสดีน้องแนสคืองามแท้ฮัลโหลได้ยินบอฮัลโหลเจ้าได้ยินไอ้บอเน่
ฮัลโหลครับผู้ชายครับ
ผู้ชายเอารูปผู้ใดมา
รูปผมนี่แหละพี่
เอ้ามึงไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
ผู้ชายครับพี่
กูบอก <laughs> ทำไมหน้ามึงหวานจังวะฮะมึงโกหกกูปะเนี่ยกูเรดาร์ผิดได้ไงเอาดีๆผู้หญิงผู้ชายตลกแล้ว
ผู้ชายครับ
มึงโกหกกูแล้วมึงอย่าโกหก
ผู้ชายครับ
มึงจะหน้าหวานอะไรขนาดนั้น
พี่เอาเฟซผมไปดูไป
เอาเฟซมึงมาดูเอามากูหลงรักมึงไปแล้วนะแว็บแรกไอเวน
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
yes แมวมึงทำกูจะเสียศูนย์เลยเฮียมาเตรียมมาเติมอะไรมาก่อนเลยไหนเอาเฟซมึงมาดูดิกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อแม่งเอ้ยตายแล้วไอ้เฮีย จมูกสวยเชียวเออทำจมูกมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ทำครับ
มาเกิดมาอย่างนี้เลยเหรอแล้วมึงเอาแมสปิดทำไมเขาคนเขาเข้าใจผิดมึงเอาปิดทำไมปิดแล้วมันหล่อขึ้นหรือว่าไงนัททิชัยผมขอ search ดูก่อนนะนัททิชัยในภาพนี้มันเล็กทุกคนนะ ในภาพนี้มันเล็กมันมีการผิดพลาดกันได้นะมึงจะถ่ายใกล้หน้ามึงไปไหนคนเขาเข้าใจผิดหน้าหวานเชียวถ่ายไกลๆด้วยรู้ไหม
ครับพี่ ครับ
กูเสียหายนะเนี่ยรับผิดชอบไง
เรดาร์พังเหรอพี่เรดาร์พังเหรอพี่
เออมึงถ่ายใกล้ซะขนาดนี้ดูไปรูปดูรูปในเฟซรูปไหนใกล้หน้าก็ออกหน้าผู้หญิงหมดเลยเวนเอ้ย แม่ง ไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์ กูแม่งไม่มีลมเล่นต่อเลยเหี้ยแม่งกูก็แบบ ไอ้เหี้ยครั้งแรกเลยที่กูแบบเป็นอย่างเงี้ยไอ้สัตว์แม่งกูแบบเหี้ยเอ้ยเอ้ย ขอแบบว่าวอีสานได้ว่าวว่าวเก่งๆอะครับขอว่าวเก่งๆว่าวเก่งๆว่า อะไรเงี้ยครับผมว่าวเก่งๆขอแบบมายิ่งว่าวเก่งๆเฮ้ยผู้ชายอย่าเฝ้าเลยขอมายิ่งก่อนอ่ะเดี๋ยวอายเตะเรื่อยๆแล้วกันนะนี่มาแล้วเอ้ยเอ้ยเฮ้ย กูเตะใครวะ ไอ้ ไอ้ตูนมึงก็เหมือนกันไอ้เหี้ยรูปเหมือนผู้หญิงเลยไอ้คนซ้ายสุดเนี่ยมึงผู้ชายกูจำได้รูปอะไรกูนึกว่าผู้หญิงมึงเป็นแต่กันเนี่ยถ่ายรูปเหมือนผู้หญิงกันเลยน้องเมื่อกี้เข้ามาใหม่เดี๋ยวพี่เตะเรื่อยๆจนกว่าหนูมึงผู้ชายกูจำได้ไอ้พวกผมยาวๆนะใส่หัวออกไปกันผมยาวๆมันผู้ชายน่ะกูจำได้น้องคนเมื่อกี้อยู่ไหนเร็วๆน้องคนเมื่อกี้เร็วๆเออนั่นแหละเอ้ยพอดีเลย อ้าว yes อ้าวขอบคุณสำหรับแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมเฮ้ยเฮ้ยน้องหนูหนูเป็นไรหนูกลัวพี่เหรอฮะออกไปเฮ็ดยังออกไปทำไม ขอคนหนึ่งกำลังจะเริ่มเลยเนี่ยกำลังจะเริ่มบรรเลงบทโอ้โหเหี้ยน้องแฟน พี่ขอโทษ เอ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นสวัสดีครับผมอ่ะเริ่มก่อนอ่ะเริ่มคนไหนก่อนดีครับอ่ะเริ่มคนคนขวาพี่น้องวอนสลาวก่อนแล้วกันเข้ามาคนแรกสวัสดีครับผม ไมค์กูเสียปะเนี่ยฮัลโหลใครก็ได้พูดหน่อยพูดหน่อย
ได้ยินเสียงแอดค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนี้เสียงใครครับอันนี้เสียงใคร
เจ บี ค่ะ
อายุเท่าไหร่บอกได้ไหมครับ
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกอยู่จังหวัดอะไรบอกได้ไหม
อยู่นครปฐม
บอแม่นคนอีสานแม่นบอ
แสดงนิดหน่อย
ก็ได้นิดหน่อยว่าวอีสานจากประโยคให้ฟังแน่เดี๋ยวบอ
โอ้ยคิดบ่ออก
Google ว่าวอย่างนี้ก็เก่งแล้วเก่งแล้วอ่ะรับแอดพี่แล้วใช่ไหมพี่น่าจะส่องได้ป่ะอย่างนี้โอ้โห นี่มันส่องแล้วมันชัดไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่ชัดอ่ะผมก็ไม่ได้อัปเดตคนซ้ายน้องเสื้อม่วงได้ยินพี่ไหมน้องแนนเหรอ
แนนค่ะ
น้องแนนอันนี้รูปเราไหมให้พูดรูปเราหรือเปล่า
รูปหนูค่ะ
หนูถ่ายที่ไหน
ถ่ายที่ทะเลค่ะ
ถ่ายที่ทะเลใครถ่ายให้
แฟนถ่ายให้ค่ะ
แฟนถ่ายให้แล้วเลิกกันยังตอนเนี้ย
ยังค่ะ
ยังไม่เลิกคบกันนานแค่ไหนละ
สามปีค่ะ
สามปีขำแบบนี้เขานั่งอยู่ข้างๆหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วขำอะไรเขาดูอยู่เหรอหรือว่าไง
ตอนหนูดูพี่อยู่หนูเลยขำ
พี่ขอส่องนิดนึงแล้วกันรูปหวังว่าอันนี้จะ เอช ดี นะขอดูหน่อยแป๊บนึงปั๊บหนึ่งทีชื่อแนน
มึงก็ลองทายดูสิว่ากูคือใคร
โอ้โหแม่ สี่ เค ไอสัตว์มันเป็นเหี้ยอะไรแล้วหรือว่าหรือว่าหรือว่ามันเพิ่งรับวะมันเป็นไรอะฮะเฮ้ยคนนี้มันมันแบบว่ากลิ่นผมว่าแบบมันทะลุความแบบหม่นหม่นของภาพออกมาเลยนะหนูคิดว่าหนูเป็นคนน่ารักไหมพี่ถามจริงๆเอาแบบตอบจริง
ไม่นะคะ เฉยๆ
ๆขอวาร์ปหน่อยได้ปะพี่อยากส่องวะพี่สนใจหนูวะอ่าน้องแนน N N เอ้ยชื่อเฟซยังแบบรู้เลยว่าแบบว่าขอนิดนึงขอส่องแป๊บนึงนะคนดูเดี๋ยวผมส่องให้ อะไรวะสวปแป๊บโอ้สวปแป๊บโอเค นะอันนะอันนั้นน้ำโหลดจะเป็นแล้วเลย อยู่ไหน เน็ตกูเป็นไร เน็ตกูเป็นอะไร ได้อยู่ได้อยู่อ่ะคนต่อไปครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู warp คนสุดท้ายเดี๋ยวดูคนสุดท้ายนะเก็บไว้คนสุดท้ายรอก่อนวอนซะแล้วเอา warp หนูมาเลยดีกว่าเหมือนคนอื่นเอา warp หนูมาเลยดีกว่าหนูก็น่าสนใจอยู่เอา warp หนูมานอวันวรีมณีวันโอ้มีการแบบเล่นคำกับชื่อจริงแล้วก็มีการเล่นนามสกุลคุณแม่นี่เก่งมากวันวรีวันมณีวันวันวรี มณีวัน เอ้ย เป้า ดูรูประยะไกล อุ้ยทุกคนไม่อยากจะกดเข้าไปเลยครับผมว่านี่แบบว่า กูซีดอะไร นี่แบบไกลๆนะครับแบบว่าร้อยเมตรนะครับผม อุ้ยเป็นคุณเป็นคุณหมอด้วยหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห คนที่โดนกูส่องเขาจะรู้สึกยังไงวะช่วงนี้ฮะอ๋อ จืดจืดตื่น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 นู กูไปเล่นเกมแล้ววันนี้จึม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 รัฐบาลใช้สมองหรือส้นตีนคิดนะ ตึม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 งงเลยนะอืมอันนี้คิดว่าตัวเองเหี้ยมาตลอดจนกระทั่งเจอรัฐบาลนี้อ้าวกูก็คนดีคนหนึ่งนี่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะดูรูปเนี่ยแชร์แต่อะไรวะฮะแป๊บนึง มาแล้ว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 มารูปมาแล้วรูปมาแล้วตึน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 โอ้ รอยยิ้มพิมพ์ใจ เฮ้ยผมยังไม่ถามเลยคนนี้มีแฟนหรือเปล่านะครับเนี่ย โอ้ย โอ้
ป๊าดสเปคเลยอ่ะ
น้องดีมน้องดีมมีแฟนยัง
มีแล้ว
อ่ะคนสุดท้ายเนี่ยเรารู้จักมักจีกันอยู่แล้วนะครับผมน้องเฟรนเดี๋ยวไปเริ่มเล่นแล้วเปิด warp นิดนึงพิมพ์มาพิมพ์ warp มาสุวสาคนเมื่อกี้แม่ง อันนี้เป็น supporter ผมอยู่แล้วนะผมก็จะไม่ได้แบบว่าไม่ได้อะไรมากมายนะครับน้องเขาก็เป็นน้องคนหนึ่งนะครับผมผมไม่รู้จะแบบว้าวยังไงนะว้าวไม่ใช่ว้าวนี่อันนี้คือน้องเฟรนอันนี้ยังไม่เปิดแมสนะครับอันนี้ยังไม่เปิดแมสนะครับอันนี้ยังไม่เปิดแมสนะครับน้องเฟรนอ๋อมาเหตุ Happy Birthday to me ปีเบญจเพสก็แสดงว่า ยี่สิบห้า อันนี้น้องเฟรนอ่ะไม่อยากซูมเดี๋ยวจะเขิน ไม่อยากจะซูมเดี๋ยวจะเขินเดี๋ยวจะเขินยังไม่ซูม นี่เขาแชร์ผมอยู่แล้วนะ อันนี้เป็น supporter เรา นี่น้องเฟรนเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูรูปแบบดูรูปแบบว่ามันมีอยู่นะ พี่เป็นเพื่อนพี่จะเห็นนะแต่ว่าอันนี้พี่พี่ไม่ได้เป็นเพื่อนไง พี่ก็เลยไม่เห็นไงครับ พี่ก็เลยไม่เห็นว่าแบบว่า พี่เลยไม่เห็นนะจริง ๆ มันคนเป็นเพื่อนมันจะเห็นอีกเซตหนึ่งนะ แต่ว่าแบบไม่ได้เป็นเพื่อนเนี่ย พอดีผมเอาเพจเข้าไปส่องนะครับ อันนี้เป็นน้องเฟรนโสดอยู่ด้วยนะครับ อันนี้น้องเฟรนโสดอืมนั่นไงมาแล้ว มาแล้ว อันนี้ผมขออนุญาตไม่ซูมนะ ขออนุญาตไม่ซูมนะครับผม อยากดูก็ไปดูกันเองสุภาษาเฟรนนะครับผม เดี๋ยวไปเล่นกันก่อน เดี๋ยวห้องระเบิดนะ เดี๋ยวไปดูฝีมือสาวๆกันดีกว่า อ่ะทุกคนใครเขาดูอยู่ฝากคนละไลค์คลิปหน่อยนะครับหนึ่งไลค์ให้คลิปหน่อยนะครับผมมือผมเกรงไปหมดแล้วลูฟี่เป็นไรเกรงครับแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนดูอยู่ลืมแชร์น้องๆอย่าลืมแชร์พี่นะลืมแชร์กันหรือเปล่า เหมือนมีตัวโกงหลุดเลย มีใครอยากจะอมบ้างไม่อมก็ไม่เป็นไรนะซิปไม่ได้โกงอ่ะขอมาเลยครับนี่เล่นตัวที่ผมชอบด้วยคริกซี่กันไปเลย ดีมากครับเล่นตัวนี้แหละครับแบกง่ายเพลินเลยเกมนี้อ่าเจออาญาทาร่าเลยกูเกมแรกมึงเฮียมึงใจร้อนยังวะฝั่งตรงข้ามเนี่ยอ่าอุ้ยมีคนทาร่าเป็นด้วยทาร่า roam นะมอทอส off นะทาร่า roam นะเปิดไมค์คุยกับพี่หน่อยครับเปิดไมค์คุยกับพี่หน่อยสาวๆเปิดไมค์โดยเฉพาะเนี่ยน้องน้องอะไรนะน้องดรีมน้องดรีมเปิดไมค์คุยกับพี่หน่อยพี่อยากคุยน้องดรีมที่สุดแล้วน้องดรีม
ค่ะ
พูดดังๆหน่อยสิคะน่ารักนะเราอะ
ขอบคุณค่ะ
รักได้เปล่า
เออเดี๋ยวแฟนหนูฆ่าหนูตาย
นี่ฆ่าหนูตายกลัวอะไรเหรอพี่ พวกเยอะพี่พวกเยอะอยู่แล้ว
<laughs>
อ่าเออมีความสุขว่ะวันนี้เปิด stream มาเกมแรกมีความสุขว่ะอ่ะเออ เปิด stream มาเกมแรกแบบว่าเล่นกับไดคอมแล้วไม่รู้สึกแบบไดคอมอีไดคอมอีไดคอมเหมือนทุกวันแบบไดคอมเล่นอะไรกันอะแบบรู้สึกแบบ มีความสุขจริงผมเชื่อว่าสาวๆในนี้อีกเยอะนะครับอยากจะให้ผมเปิดวาร์ปต่อก็ดีก็ได้นะอยากจะแบบว่าให้เอาแบบอีกสักเกมก็ได้นะบอกได้ให้โหวตกันเลยฮะให้ส่องวาร์ปกันกูส่องหัวมันเลยข้างบนโดนล็อกเอ้ยน้องเฟรนโดนล็อกน้องเฟรนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่มาแต่พี่ ช้ามากเลย
แอดหนูเล่น carry
อะไรนะ
หนูเล่น carry
เอ้าไม่ใช่น้องเฟรนเหรอเอ้าหนูเล่น carry เหรอเอออะไรวะอ๋อน้องอะไรนะน้องดีมเล่นมอทอสเอ้าก็ปกติหนูเล่นมอทอสนี่หว่าพี่ลืม
เออดีมเองดีมเองดีมเอง
อ๋อดรีมเองอ๋อน้องดรีมก็ว่าท่าสะบัดแบบ
หนูเห็นเขาเล่น
อืมท่าสะบัดแบบดูแข็งแรงแข็งกร้าวเล่นมอทอสมานานยังน้องดรีมเล่นมอทอสมานานยัง
อ๋อไม่ค่อยได้เล่นนะปกติเล่นเมด
ไม่ค่อยได้เล่นปกติ โอ้โหปกติก็เล่น mage ก็เป็นผู้หญิงทั่วไปอ่ะเนาะชอบเล่นแต่ mage เนาะ
ใช
ไม่ไหวก็เติมเลือดนะถือว่าใช้ได้นะดวลโอเมนแล้วไม่ตายนะเอาเรื่องเลยพี่อาจจะฟาร์มแบบช้าๆเว่อร์ๆหน่อยนะเพราะพี่แบบว่าชวนหนูๆคุยคุยไปคุยมาก็เผื่อจะแบบอะไรบ้างนิดนึงพี่ก็ลองคุยดูระวังนะครับบนระวังบนถอยครับบนถอยระวังระวังหนูต้องวิ่งหนีนะหนูต้องวิ่งหนีโอ้ยน้องดรีมแตกเลยมันล็อกแล้วมันล็อกแล้ว
่
อะไรล้อลงล้อเลี้ยวล้อเลี้ยวมึงเหวอหรือเปล่าตัวขยะไอ้สัตว์เออเล่นได้เล่นได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องแนนเรามาแล้วเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยไปไปไปเลยน้องเฟรนวิ่งเร็วๆแลนหันหันเร็วเร็วเร็วเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อมันมีปิดป้อม อ๋อเอ้ยย่าอุ้ยได้สวยมากเลยสาวๆตีป้อมเลยเด็กๆเร็วตีป้อม ดีมากเลยน้องดีมน่ารักมากเลยดูท่าหัวสิทำเสียงด้วยสิทำเสียงตีด้วยทำเสียงตีด้วยน้องดีม ทำเสียงตีด้วย น้องดีม บอกทำเสียงตีไงทำเสียงตีสิทำเสียงทำเสียงตีหน่อยไหนถ้าหนูตีป้อมหนูจะทำเสียงไง
คะ อุ๊ย ปุ๊บ
เอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
สับเลยสับเลยสับ
เออทำเสียงด้วยเออเอ้ยเอ้ยโอ้โหกูได้ไปโอ้ยเฮียกูไม่น่าเดินมาด้วยเลยสัตว์โอเคโอเคยกได้บ้างยกได้บ้างน้องเจโอเคโอเคโมเมนขวาน้องเจน้องเจน้องเจปล่อยปล่อยป้อมปล่อยป้อม โอเคครับโอเคครับได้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 สวยอ่าเฟนิกเฟนิกเฟนิกเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยน้องน้องดีม อะไรครับเฟนิกอะไรครับผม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 สวย สวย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 มากหมายถึงน้องดีมนะสวยมากเลยนะ
You're so cute ตามตำรารัก
แล้ววันนี้พี่ต๋องไม่มาเหรอคะแอดวี
พี่ต๋องไม่มาเหรออยากเล่นพี่ต๋องไหมล่ะน้องดีมอยากเล่นไหมล่ะ
<laughs>
อืมอืมดูขำนี่แบบอยากจะเห็นหน้าตอนขำจริงเลยอ่ะ เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นเฮ้ย กูโดนข้ามออกไปอยู่ข้างบน
อะไรนะ เอ้ย
เฮียเราตายหมดเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราตายหมดเลยเหรอเฮ้ยกูเพิ่งเกิดเองเคลียร์คลิป โอ้โหคอร์ดคิวเลยเข้าฟ้าพี่เลยวิ่งไปไล่มันไล่มันพี่มาไม่ต้องกลัวพี่มาคราวเนี้ย พี่มาพี่มา ดีดีหมดหมด โอเมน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 โอ้โหจะได้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วแล้ว ล้ำอีกแล้วในสัตว์เอ้ยบ้านโอ้ยเหี้ยบ้านแตกสะแลกขาดหมดบ้าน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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์ท่าหมดท่าหมด ไอ้เหี้ยจะเตะมึงเกินไปเลยไอ้สัตว์ เคลียร์ล่างเคลียร์ล่างมามาน้องน้องทาร่าตามพี่มา เกินไปเลยไอ้เหี้ยฮะมึงเจ๋งเหรอไล่มันไปเออเออเอาเอาอะไรอะไร อะไรเหี้ยโคตรโกงเลยถอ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 ย ล้มโคตรไวเลยวะเคลียร์คลิปนะอันติไวๆนะคิกซี่ เหี้ยทำทำไมวะโอ้ท่าโอ้โหไอ้เหี้ยผมกดผมกะจะให้ท่าสองลีอีกทีเหมือนควายเลยถอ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 ย ไอ้เหี้ยล้อเลี้ยวล้ำดิเอาเคลียร์คลิปผีเสื้อไปที่คลิปผีเสื้อไปที่คลิปเจบีเจบี โอ้ยขวดแม่มึงเอ้ยแตกจ้อย สิบสองนาทีเองไอ้เหี้ย หนูเวลาเกมตามหรืออะไรอ่ะหนูช่วยเคลียร์คลิปให้พี่ทีโอ้ยสัตว์ได้กูก็แบบแม่กูทำอะไรวะเมื่อกี้หัวร้อนเลยสัตว์กูหัวร้อนเลยกูหัวร้อนเลยกูแค้นว่ะกูขออีกรอบดิกูขอตีเดิมเลยกูร้อนเลยเปลี่ยน mage เอาไปกูขอตีเดิมมัน main mage กันหมดอยู่แล้วแหละฟังนะ เลนกลางสำคัญที่สุดเลนข้างช่างหัวมันนะเลนกลางทำไงก็ได้ ulti ให้ไวถ้าเล่นตัว ulti ทำยังไงก็ได้ฟังพี่ถ้า creep ไม่เข้าป้อมป้อมไม่มีทางแตกถ้าแตกเกมนี้กูจะจับทำเมียให้หมดเลยเกมเนี้ยไปกลางสำคัญที่สุดมากูตั้งใจละหัวร้อนละขออีกทีเฮียอะไรก็ไม่รู้คือป้อมกลางมันก็ไหลเข้าโอ้โหไหลแบบอือไอ้เฮียทะลุแบบเมืองมึงคา creep บ้างหรือเปล่ากูจะไปทำอะไรทันวะเนี่ย เกมสุดท้ายแล้วนะไม่มีข้อแก้ตัวแล้วนะ กูไม่เล่นด้วยแล้วกูไม่ไหวอะเคลียร์แล้ว ไอ้เฮียนี่วอนว่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมดแล้วมันหมดแล้วหัวใจวะ ผมว่าตี้นี้อาจจะดักเราได้นะแบบเนียนๆอ่ะผมว่านะ มีสิทธิ์มากเลย ยังไม่พูดมันยังไม่พูด โอเคขอบคุณครับมากูจริงจังแล้วกูไม่คุยด้วยแล้วคุยด้วยก็แตกเล่นดีๆนะรอบเนี้ยเล่นไม่ดีนะโดนไหนทำให้พี่สักเลนซิเกมนี้เวลาจะเดินอ่ะเมดเวลาจะเดินอ่ะดูคลิปมันจะชนอย่างถ้ามันมันจะชนแล้วเราไม่ต้องเดินอยู่ล่างเลยรอบนี้พี่เคลียร์แล้ว เราจะได้ไม่เสียคลิปเราจะได้แบบว่าเวลาไปแล้วเราทิ้งป้อมป้อมจะได้ไม่แตก
มูลาดมา
เออมูลาดมาดี
เอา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 เออ
เอาเออเอาเลยเอาเลยเลยเดี๋ยวพี่ไปตามเอาเลยเปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดเปิดดี
ซาต้าซาต้าอันตีไปแล้วซาต้าตีไปแล้ว
มึงเหลี่ยมเยอะอะไรกันนักหนาวะดึงมาเออสัตว์เออมาเออมึงจะอะไรมึงเจ๋งกันมากเลยไอ้คอมมานเดอร์มึงจะตบกูทุกเกมเกินไปแล้วอีนี่เป็นไรเป็นเฮียอะไรสัตว์
เออ
มามังกรเลยเด็กๆมาสาวๆเด็กๆมาเด็กของพี่ มังกรเลย เอาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ชนะเองตัวเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน ดีนะอีนี่เป็นไรฮะ มึงเป็นเฮียอะไรนักหนาฮะเจ๋งเหรอ เออขาป้อม ขาป้อมห้านาทีแล้วมามึงตกมามึงตกมามึงตกมามึงเจ๋งกันหรือไงฮะกูคนเดียวก็เกินพอแล้วมาฟาดกูมาฟาดกูฟาดกูดิอย่าทำเด็กกูมาดิ เฮีย
ก็ระวังมูลาด
อะไรรอล่างแล้วยังไงมูลาดยังไง
ระวังระวังระวัง carry เข้าข้าง
ไม่มีไรมูลาดตายแล้วมูลาดตายแล้วไม่ต้องระวังไปเลยมาตีบนมาน้องดรีมหวดบนมาใครวะไม่ใช่ดิน้องแนน
carry เข้าข้าง
ดีแค่นั้นแหละมันยากอะไร เล่นเกมมันเล่นเป็นทีม ว้ายแค่เฮ้ยมันเก่งหรือกูโง่วะวันเนี้ยอ่ะมันดูแบบจิกกะจักจิกกะจักจิกกะจักสีจริงๆได้สัตว์นะ เฮ้ยมันดูแบบมันดูน่ารำคาญอ่ะเข้าใจปะกูแบบหรือกูแบบดูถูกความเป็น commander ของพวกมันวะกูเลยแบบ เฮ้ยเหี้ย หงุดหงิดมากเลย
แอลลี่เอาป้อมเลยค่ะเอาป้อมเลย
เออเอาป้อมเลยเอาป้อมเลยเอาป้อมไม่ได้ก็เอาอย่างอื่นก็ได้นะในเกมนี้ก็มีอยู่ บนเยอะบนเยอะ
เอาล่างได้เลยนะ
ใส่รูนที่อะไรมึงฮะโดดไปสัตว์
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
สับดิสับดิตัวขยะไอ้ที่บอก จี เอ็ม บัฟด้วยนะไว้ฟันอีกทีนึงเออ เล่นทำไมอยากตึงเหรอไอ้เวนนะ
Has been defeated.
ตีไปสาวๆรีบแยกย้ายกันเถอะกูทรมานเกินไปแล้วแรกๆกูอยากเล่นด้วยอยู่หรอกหลังๆกูไม่อยากเล่นแล้วเนี่ยไปเรื่อยๆตีไปอีหนูแขนใหญ่ๆอะตีไปสาวมันเยอะๆมาไปช่วยเพื่อน
โอ้โห
เดี๋ยวไปปิดให้เดี๋ยวไปปิดให้บินยังบินแล้ว คนเดียวคนเดียว อ๋อกูเล่นแหลงนี้ไม่ได้เหี้ยกูไม่อยากเล่นแล้ว commander ไอ้สัตว์เม็ดวิ่งกลับมากลับมาพอพอรอเล่นพร้อมกัน กูว่ากูออเลนกลางแล้วก็จบจบไปเลยได้ป่าวะกูไม่ไหวแล้วอะ ไอ้เตะน่ารำคาญว่ะไอ้แหลงแม่ง แม่งผมไม่ได้อยากเล่นลิโป้เท่าไหร่หรอกมันต้องเกิดเปิดตัวแรกไง คือพี่ทำให้อ่ะก็ทำด้วยช่วยกูหน่อยเออกูไม่ไหวแล้วโว้ยหัวใจอะไรก็ได้ซับกูเนี่ย กูตีป้อมให้ ระวังไฮยาเตะเตรียมหัวใจใส่ไฮยาเตะนะเก็บหัวใจไว้ โอเค เดี๋ยวมังกรก็ได้ไม่มีอะไรทำ เคลียร์เสร็จวิ่งกลับเลยเดี๋ยวตายกันอีก อ่าโยนอะไรพี่หน่อย ขอบคุณคุณอ่าอะไรด้วยนะครับ รีบจบเลยจบได้จบเลยกูไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮียมันไปฆ่าเทลกูอีก ไอสัตว์เลยสตันให้กูทีเออ เออเอาให้หมดแล้วก็โดนบินตายมูลาดเกิดกูทำเพื่ออะไรแหมม วิ่งหนีไปวิ่งหนีไปแล้ววาร์ปกลับบ้าน ดีแล้วดีแล้วเกมนี้ทำได้ดีแล้วกูไม่ชนะหรอกสักกูเล่นสิบเกมเนี่ย สิบเกมกูน่าจะแตกไปห้าเกม เจ็ดเกมไปเลยไปเรื่อยเดี๋ยวไปเอาคองแล้วก็จบ เอออยากจบผมตีมันตายสามตัวกูก็จบได้ได้แล้วมั้งไม่ได้อยู่ดีมูลาดเกิดกูอยากจบมากตอนเนี้ย กูร้อนแล้วครับผมคุณนรวัฒน์ผมร้อนแล้วเนี่ยผมจบไม่ได้นะ โคตรรำคาญฝั่งตรงข้ามจะแบบมีตัวกวนตีนอะไรเงี้ย ผมไล่ต้องไล่ตัวอื่นให้เพื่อนก่อน
คิดจะเติมเกม RoV ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม RoV คิดถึงวิสา
อ่ะไอสัตว์ตัวนี้ตายแล้วเคนะอีเหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรเก่งเหรอมึงอ่ะฮะเก่งเหรอเก่งเหรอไอสัตว์ฮะ เก่งเหรอ มึงเก่งเหรอมึงไปเก็บมากูให้มึงสับกูเลยมูลาดสับเลยไอ้บอก จี เอ็ม พ่อมึงด้วยนะให้บัฟมึงด้วยไอ้สัตว์มาดิ
โอ้โห
ไอ้ ไอ้มึงรวยหัวขาดไอ้ฮีโร่ขยะตายหัวทีเดียวไอ้เหี้ยสเต็ปอะไรมึง มึงจะเก่งโคตรพ่อมึงกูหัวธรรมดาทีเดียวก็ตายแล้วไอ้เหี้ย มึงเล่นทำไมมึงเล่นทำไม มึงเดินออกมาทำไมนี่กูจะแพ้พวกมึงที่เดินอย่างนี้กันเหรอฮะผมกูโมโหแล้วนะ กูจะแพ้พวกมึงที่เดินกูตีป้อมเนี่ยเปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจละไม่ทันกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินได้ พอกูจบได้กูก็ไม่ตีป้อมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หน้าป้อมสองรอบแล้วอะแอด
คือคือแบบ เปลี่ยนใจแล้วเขามีพวกเขาวิ่งมาแล้วก็เลยจะเปลี่ยนใจตีป้อมไงแต่คีปไม่มีใช่ไหมคีปไม่มี พี่วีสู้สู้ไอพวกตัวยืนข้างหลังก็พี่วีสู้สู้พี่วีสู้ตายพี่วีไรใจเดี๋ยวหนูไปให้ผัวหนูไปเอง เคลียร์ไป แม่งคือแบบ คีปหมดพอดีเหรอทำไมกูตีป้อมไม่เข้ากูว่ากูต้องพลาดแน่เลยเอาจริงๆนะผมว่าผมต้องพลาดอีกรอบแล้วทีมจะแพ้เว้ย คอยดูดิระวังระวังมูลาดเก็บแตกมาอย่าเพิ่งเล่นอย่าไม่ต้องเอาหนูไม่ต้องเอาเกมเรานำอยู่ มึงเจอปฏิบัติการหลอยป้อมไอ้สัตว์
โอ้โห ตรงนี้ อือหือ
ล่อมันไว้ล่อมันไว้อีหนูโชว์โชว์โชว์ล่อนไปล่อนไปล่อนไปเข้าเดินเข้าไปอลิสเดินเข้าไปพีชีพพี่จะไปจบบ้าน
เยอะ
ทำเสียงล่อมันด้วย
มันไปแล้วแอดบีไปแล้วไปแล้ว
เออมันจบแล้วจบแล้วลาก่อนพวกมึงอ่ะกูไม่อยากเล่นด้วยแล้วว้ายว้ายว้ายไม่ต้องเล่นในพวกนี้แล้วว้ายว้ายไม่ต้องเจอต้องเจอกันอีกนะมึง สะใจกูยิ่งนัก ชนะแล้วเว้ย ทรมานที่หายเลย เฮีย เฮ้ย แม่งอะไรวะเนี่ยอ่ะ ไปเลยนะไปเลยนะไม่เล่นกับแฟนพวกมึงให้หมดเลยนะ กูไม่ไหวแล้ว อะไรก็ไม่รู้ ต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กกันเดินกันในเมดจะบ้าโอ้ยปวดหัวเลยเฮีย